วิธีกลายเป็นคนโชคดีใน เจ็ด วัน เปลี่ยนชีวิตด้วยแนวคิดและพฤติกรรมใหม่ โชคดีไม่ใช่แค่เรื่องของดวงแต่เป็นผลลัพธ์ของแนวคิดการกระทำและพฤติกรรมของเราเองคนที่ดูเหมือนโชคดีตลอดเวลามักเป็นคนที่มีวิธีคิด และพฤติกรรมที่เอื้อให้โชคเข้าหาตัวเอง ถ้าคุณอยากเป็นคนโชคดีใน เจ็ด วันต่อไปนี้คือวิธีเปลี่ยนแปลงตัวเอง ให้ดึงดูดโอกาสดีๆเข้ามา วันที่ หนึ่ง เปลี่ยนมุมมองต่อโชค หนึ่งจุดหนึ่ง เชื่อว่าโชคดีสร้างได้ โชคไม่ใช่เรื่องเหนือธรรมชาติ แต่เป็นผลจากความคิดและพฤติกรรมของเรา ถ้าคุณคิดว่า ฉันเป็นคนโชคดี สมองของคุณจะมองหาโอกาสที่ซ่อนอยู่และดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามา วิธีฝึก เริ่มต้นวันด้วยการพูดว่า วันนี้ฉันโชคดี หยุดโทษโชคชะตาแล้วมองหาทางสร้างโอกาสเอง สังเกตสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นในแต่ละวันแล้วจดลงสมุด หนึ่งจุดสอง เปลี่ยนคำพูดเปลี่ยนโชค คำพูดของเราสร้างความเป็นจริงถ้าคุณมักพูดว่า ฉันโชคร้าย หรือชีวิตมันยาก คุณจะเจอแต่ปัญหาลองเปลี่ยนคำพูดให้เป็นบวก เช่น เครื่องหมายกากบาท ฉันไม่เคยโชคดีเลย เครื่องหมายถูกสีขาวตัวใหญ่ ฉันกำลังสร้างโชคของตัวเอง เครื่องหมายกากบาทโอกาสดีๆไม่เคยมาหาฉัน เครื่องหมายถูกสีขาวตัวใหญ่ ฉันเปิดรับโอกาสใหม่ๆเสมอ วันที่สอง เปิดใจรับโอกาสใหม่ สองจุดหนึ่ง ออกจาก comfort zone โชคดีมักมาพร้อมกับสิ่งใหม่ๆ ที่เราไม่เคยทำมาก่อนลองทำสิ่งที่ต่างจากเดิมเช่นคุยกับคนใหม่ๆ ลองสมัครงานที่ดูท้าทาย หรือไปสถานที่ที่ไม่เคยไป สองจุดสอง ลองเสี่ยงอย่างมีสติ คนโชคดีมักกล้าตัดสินใจและลองทำสิ่งใหม่ ถ้าคุณลังเลลองถามตัวเองว่า อะไรคือสิ่งที่เลวร้ายที่สุดที่อาจเกิดขึ้น คุณอาจพบว่ามันไม่ได้แย่อย่างที่คิด วิธีฝึก ลองเข้าร่วมกิจกรรมใหม่ๆ ที่ไม่เคยทำ เสนอไอเดียใหม่ในที่ทำงาน ทดลองแนวคิดธุรกิจที่คิดไว้มานาน วันที่ สาม สร้างเครือข่ายความโชคดี สามจุดหนึ่ง พบปะผู้คนใหม่ ฮ่าฮ่าคนโชคดีมักรู้จักคนเยอะเพราะโอกาสมักมา พร้อมกับคนที่เรารู้จักลองเปิดใจคุยกับคนแปลกหน้า อาจเป็นพนักงานร้านกาแฟหรือเพื่อนร่วมงานที่คุณไม่เคยสนิทด้วย วิธีฝึก ลองเริ่มบทสนทนากับคนแปลกหน้า ขอคำแนะนำจากผู้ที่มีประสบการณ์ ใช้โซเชียลมีเดียเพื่อสร้าง connection ใหม่ ฮ่าฮ่า สามจุดสอง เป็นคนให้โอกาสจะกลับมา การช่วยเหลือผู้อื่นเป็นหนึ่งในวิธีดึงดูดโชคดีถ้าคุณเป็นคนที่คอยช่วยเหลือโอกาสดีๆจะเข้าหาคุณโดยธรรมชาติ วิธีฝึก แนะนำงานหรือโอกาสให้คนอื่น ให้คำปรึกษาแก่ผู้ที่ต้องการ ช่วยเหลือผู้อื่นโดยไม่หวังผลตอบแทน วันที่สี่ เพิ่มพลังบวกให้ชีวิต สี่จุดหนึ่ง อยู่ใกล้คนคิดบวก พลังงานของคนรอบตัวมีผลต่อโชคของคุณถ้าคุณอยู่กับคนที่มองโลกในแง่ดีและกระตือรือร้น โอกาสดีๆจะเข้ามามากขึ้น วิธีฝึก ลดเวลากับคนที่มีพลังลบ หาเพื่อนที่มีเป้าหมายคล้ายกัน ติดตามคนที่ให้แรงบันดาลใจในโซเชียลมีเดีย สี่จุดสอง ฝึกขอบคุณสิ่งดี ฮ่าฮ่า คนที่โชคดีมักเห็นคุณค่าในสิ่งที่มีและยิ่งรู้สึกขอบคุณมากเท่าไหร่สิ่งดีๆก็จะเข้ามาในชีวิตมากขึ้น วิธีฝึก เขียน สาม สิ่งที่ดีในแต่ละวัน ขอบคุณคนรอบข้างบ่อยขึ้น มองหาข้อดีในทุกสถานการณ์ วันที่ห้า เตรียมตัวให้พร้อมรับโชค ห้าจุดหนึ่ง ลงมือทำมากขึ้น โชคดีไม่ได้มาหาคนที่รอแต่เป็นของคนที่ลงมือทำมาก พอจนโอกาสมาถึงถ้าคุณอยากให้โชคเข้าข้าง ต้องพาตัวเองไปอยู่ในที่ที่โอกาสเกิดขึ้น วิธีฝึก ถ้าคุณอยากได้เงินมากขึ้นลองหาช่องทางสร้างรายได้ใหม่ ถ้าคุณอยากเจอคนที่ใช่ออกไปพบปะผู้คนมากขึ้น ถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จลองทำสิ่งที่ยังไม่เคยทำ วันที่หก ปรับตัวและเรียนรู้จากความผิดพลาด หกจุดหนึ่ง คนโชคดีมองปัญหาเป็นโอกาส ความล้มเหลวเป็นเพียงบทเรียนคนที่โชคดีมักไม่จมอยู่กับความผิดพลาด แต่ใช้มันเป็นโอกาสเรียนรู้ วิธีฝึก เมื่อเจอปัญหาให้ถามว่า ฉันเรียนรู้อะไรจากสิ่งนี้ มองหาแง่ดีในทุกสถานการณ์ ปรับตัวและลองใหม่อย่างมีแผน วันที่เจ็ด ใช้ชีวิตแบบคนโชคดี เจ็ดจุดหนึ่ง ทำให้โชคดีเป็นนิสัย เมื่อคุณฝึกฝนพฤติกรรมเหล่านี้เป็นประจำคุณจะกลายเป็นคนที่โชคดีโดยธรรมชาติไม่ใช่เพราะดวงแต่เพราะคุณสร้างโชคขึ้นมาเอง วิธีฝึก เริ่มต้นวันใหม่ด้วยความคิดบวก เปิดใจรับโอกาสใหม่ ฮ่าฮ่า ลงมือทำและปรับตัวเมื่อเจอปัญหา สรุปโชคดีเป็นสิ่งที่เราสร้างได้ โชคดีไม่ได้ขึ้นอยู่กับดวงเพียงอย่างเดียว แต่มาจากแนวคิดการเปิดรับโอกาส และพฤติกรรมของเราเองลองทำตามแนวทางนี้เจ็ดวันแล้ว คุณจะพบว่าโชคดีสามารถสร้างได้จริง เริ่มวันนี้แล้วคุณจะเป็นคนโชคดีในแบบที่คุณต้องการ